ประสบการณ์ มัดไฟ Z300 หรือมัดข้าวต้ม ไหม้ช็อต ตอนแรกติดต่อทางศูนย์ ทางศูนย์ก็แจ้งราคามาให้ทราบ ทางศูนย์แจ้งมา 7,500 กว่าบาท ผมก็เลยตัดสินใจหาใน Shopee ก็เลยซื้ออะไรมาเองแล้วก็มาเปลี่ยนเอง ก็หมดไป 2,000 บาท ถือว่าประหยัดไปเยอะพอสมควร ที่ทางศูนย์แจ้งมา 7,500 กว่าบาท คือไม่รวมค่าเช็ค ค่ามือค่าอะไร ถ้ารวมค่าเช็ค 300 กว่าบาท แล้วก็ค่ามืออีก น่าจะประมาณ 8,000 บาทรวมๆ ผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการซ่อมมอเตอร์ไซค์แต่อย่างไร แต่ผมก็ซ่อมไปเรียนรู้ไป เครื่องมือที่เปลี่ยนไม่เยอะครับผม ขอให้มีประแจเบอร์ 8 กับเบอร์ 10 12 ไอ้ประแจตัวที แล้วก็ให้มีไขควง ประแจหกเหลี่ยม แค่นี้เองก็เปิดได้แล้วครับ เปลี่ยนได้แล้ว ต้องขออภัยด้วยครับที่ผมไม่ได้ถ่ายให้อย่างละเอียด เพราะว่าผมไม่มีคนถ่ายให้นั่นเองครับ ก่อนจะเปลี่ยนแนะนำให้เปิดน้ำมันเครื่องออก เอาใส่ขวดไว้ก่อน กับน้ำยาหล่อเย็น เพราะว่าเวลาเปิดฝาครอบมัดไฟ น้ำมันเครื่องจะไหลออกมาด้วย กับน้ำยาหล่อเย็นก็จะไหลออกมาบ้างครับผม สุดท้ายแล้วอยากจะแนะนำเพื่อนๆครับผม สิ่งที่อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือรถถ้ามันมีไฟเตือนแบตเตอรี่สีแดงโผล่ขึ้นมาตรงเรือนไมล์ครับผม ต้องหยุดออกข้างทางแล้วก็หาร้านซ่อมทันที เพราะว่าถ้าไปต่อเนี่ย ถ้าแบตเตอรี่ที่เหลือ เพราะมันไม่ชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่ก็จะเหลืออยู่ในก้อนแบตเตอรี่แล้วก็ถ้ามันใช้ไปเรื่อยๆก็จะหมดลง ไม่นานเท่าไหร่ครับ จะหมดลงแล้วก็จะดับกลางทาง จะหลับไปเลยครับผม ซึ่งค่อนข้างอันตราย ก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้ามีไฟสีแดง แจ้งเตือนขึ้นมาก็ให้แวะร้านซ่อมรถข้างทาง ที่ใกล้ที่สุดได้เลยครับ ไม่แนะนำให้ขับต่อครับ วิธีการสังเกต เราจะรู้ได้ยังไง มัดไฟเสียหรือว่าแบตเตอรี่เสีย ก็คือเช็คอาการว่าแบตเตอรี่เราเปลี่ยนมานานแค่ไหน แล้วก็แบตเตอรี่เราเพิ่งเปลี่ยนไป 1 เดือน 2 เดือน แล้วก็ ไอ้ไฟสีแดงก็โผล่ขึ้นมาอีก อันนี้มัดไฟเสียแน่นอนครับ ถ้าแบตเตอรี่เราใช้มาประมาณ 2-3 ปี หรือ 1 ปีอะไรพวกนี้ ก็ต้องเช็คแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่เสียหรือไม่ นี่คืออาการไฟดับไปทั้งหมดก่อนเครื่องจะดับ ผมก็ขับไปได้อีกประมาณ 2-3 นาที ก่อนไฟจะดับ อยู่ๆ ก็กระพริบขึ้นมา แล้วก็ดับไป อีกแป๊บหนึ่งเครื่องก็ดับไปด้วย คือดับกลางทางเลยครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคน แล้วขอให้โชคดีครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อย ทำไงดี จอดตรงนี้แล้วกัน